ไปดูเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้เชียงใหม่ทางเหนือทางเชียงรายเนี่ยนะคะแม่ฮ่องสอนแม่สอดด้วยนะคะก็เรียกว่าเจอกับฝุ่น PM 2.5 กันโอ้ลำบากเลยแหละ
อืม
อันตรายต่อสุขภาพแต่ว่าคนที่ขอนแก่นดูนะกลุ่มนี้เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มจิตอาสา
เดือดร้อน วิศวกรจิตอาสา
เป็นวิศวกรและเป็นจิตอาสาด้วยนะคะเขาทำเครื่องมือในการดูดฝุ่น
อืม
PM 2.5 คุณผู้ชมดูจากแท้งตรงนี้นะจุดจากภาพบางทีอาจจะนึกไม่ออกนะคะ
อืม
เขาจะมีการประกอบกันเป็นส่วนๆจนมันได้ความสูงประมาณ4เมตรกว่าๆนะคะ
ครับ ครับ
สูงทำไมต้อง4เมตรประมาณ4เมตร20เพราะว่าความสูงระดับนี้เป็นความสูงที่เครื่องวัดฝุ่น PM 2.5 ตั้งอยู่ถ้าเครื่องวัดมันวัดเจอว่ามันมีฝุ่นเยอะแปลว่าเครื่องนี้มันสามารถดันตัวขึ้นไปแล้วก็เพื่อจะไปปฏิบัติการดูดเอาฝุ่นในอากาศเนี่ยเอามาใส่ในเครื่องนี้ได้
อืม
ใช้แบตเตอรี่นะคะคุณผู้ชมดูภาพไปด้วยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะคือทางผู้ว่าขอนแก่นก็สนใจมากนะคะไปชมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปมอบให้กับชาวเชียงใหม่เอาไปติดตั้งให้ในเร็วๆนี้นะคะกลุ่มจิตอาสาอีริกเนี่ยนะคะเขารวมตัวกันจากหลากหลายสาขาอาชีพคิดค้นขึ้นมานะคิดค้นขึ้นมาเขาเคยมาไปช่วยมาแล้วหลายที่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยที่เชียงใหม่
อืม
ถามว่ามันทำงานยังไงค่ะเครื่องดูดฝุ่นชนิดนี้เนี่ยนะคะทำจากสแตนเลสติดตั้งเซ็นเซอร์วัดปริมาณฝุ่นละอองแล้วใบพัดเนี่ยจะดูดฝุ่นเข้ามาในอัตราความเร็วสูงแล้วหัวฉีดจะฉีดน้ำไปในทิศทางเดียวกับการหมุนของใบพัด
อืม
จากนั้นฝุ่นละอองก็จะตกลงไปที่ชั้นที่2 ที่มีหัวพ่นละอองน้ำชั้นนี้เนี่ยนะคะจะทำให้ไอน้ำรวมตัวกับฝุ่น
อ่า
PM
ครับ
2.5 แล้วก็ใช้หลักการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อดักจับฝุ่น
อืม
หรือสารปนเปื้อนที่มากับอากาศจากนั้นฝุ่นจะดูดเข้าไปในถังเก็บฝุ่นที่มีระบบกรองน้ำแยกฝุ่นกับน้ำออก น้ำจะถูกฆ่าเชื้อด้วยระบบโอโซนแล้วก็ถูกดูดด้วยปั๊มแรงดันสูงนะคะเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลหมุนเวียนออกไปในระบบอีกครั้งหนึ่งคือเหมือนกับบำบัดฝุ่นออกแล้วก็เอาน้ำไปใช้ต่อได้อีกแล้วก็พ่นไปเรื่อยๆแล้วก็บำบัดฝุ่นออกแล้วก็พ่นกลับวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะไม่เปลืองน้ำ
อืม เออ ครับ
ส่วนอากาศที่ถูกบำบัดแล้วก็จะถูกปล่อยออกไปในระบบเพื่อให้เป็นอากาศบริสุทธิ์คือมันจะมีการตรวจวัดอากาศก่อนที่จะปล่อยด้วยนะคะ
ครับ อืม
ว่ามีฝุ่นละอองมากน้อยแค่ไหนพอมันสะอาดก็ปล่อยออกไปได้เลย
ครับ เออ
เครื่องตัวนี้จะติดตั้งในสัปดาห์นี้แหละนะคะส่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืมแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นทั้งเมืองเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้แค่ไหน
ไม่รู้ว่ามีกี่เครื่อง ต้องตั้งหลายจุดต้องตั้งหลายจุด
ใช่ไหม ต้องหลายจุดเลยเนาะ โอ้แต่ก็น่าสนใจนะครับเป็นอะไรที่ ถ้ามันใช้ได้ผลจริงๆก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ เราก็ต้องคิดกันไปอะนะ
ค่ะ
นอกเหนือจากสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้คือดับไฟป่าให้ได้ เอาน้ำไปโปรยนะครับโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ใช้เครื่องบินนะครับที่เหลือเราก็เอามวลมนุษย์นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่าไปจุดไฟป่า
ค่ะ
แล้วถ้าท่านไปเดินป่าเดินอะไรท่านก็ช่วยทำกันชนไฟด้วยนะครับทำกันชนไฟก็ไม่ยากก็คือพยายามที่จะกวาดไอ้สิ่งที่มันจะเป็นเชื้อเพลิงอะนะครับ
ค่ะ
ให้มันอยู่เขาเรียกอะไรอ่ะอย่าให้มันไปสุมๆกันเยอะๆอ่ะ
อ๋อเขาเรียกกันชนใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ใช่ครับเขาเรียกกันชน
แนวกันชน
แนวกันชนไฟป่านะครับ
ค่ะ